แล้ววันนี้โลกทั้งโลกเนี่ยครับมันขับเคลื่อนด้วยวาทกรรมตัวนี้ เอาในอดีตก่อนก็ได้เออในอดีต วาทกรรมที่ครอบงำโลกในอดีตคืออารยะกับป่าเถื่อน คำว่า civilization คืออารยะ ถูกยกขึ้นมาโดย คนขาว คนตะวันตก ที่เขาเข้ามาครอบครองและแสวงหาเมืองขึ้น เขาใช้วาทกรรมเรื่อง civilization หรือศิวิไลศิวิไลที่เราเรียกกันนะครับ อารยะ โดยมองว่า อย่างยุโรปเข้ามาล่าอาณานิคม ก็มองว่า พวกอาณานิคมในเอเชียใต้เอเชียออกเฉียงใต้แอฟริกาเป็นบาบาเรียนเป็นคนป่าเถื่อน ไม่มีอารยะ จึงเป็นหน้าที่ของคนขาว คนผิวขาวเนี่ยนะ ที่จะต้องมาเปลี่ยนให้คนเหล่านี้มีอารยะ มาพัฒนา เพราะการเข้ามาครอบครองพื้นที่มาแย่งชิงทรัพยากร กระทั่งแย่งชิงคนเอาไปเป็นทาสเนี่ย มันก็เกิดจากวาทกรรมว่า ลงมาปลดปล่อย ลงมาพัฒนา สร้างความเป็นอารยะ หรือถ้าเรียกภาษาใหม่ๆก็คือ ปรับเปลี่ยนจากประเทศด้อยพัฒนามาเป็นประเทศพัฒนาแล้ว เขาเลยใช้วาทกรรมนี้ในการลงมาครอบงำ บางแห่งก็ เอาคนออก ผมเคยไปในแอฟริกาประเทศหนึ่งชื่อ สาธารณรัฐเบนิน เราไม่เคยได้ยินชื่อหรือฝรั่งเศสมันเป็นเมืองขึ้นฝรั่งเศสมาสี่ร้อยปี ผมไปเมื่อปีสามแปด มื้อแรกที่เขามารับแขกที่ไปกินข้าวกับประธานาธิบดีเขาด้วยเนาะ คือแป้งมันสำปะหลังที่กลิ่นมันเหม็นเปรี้ยวอะครับ แล้วได้ขาไก่ราดซอสมาขาหนึ่ง แป้งการีแป้งการี ทำจากแป้งมันสำปะหลังบ้านเราเนี่ยครับ ถูมันเราจะทำตะโก้ แล้วหมักไว้บูด แล้วก็คั่วแล้วก็ร่อนเก็บไว้ แล้วนึ่งกิน กลิ่นมันก็จะเหม็นเปรี้ยว กลิ่นบูดอ่ะ นั่นคือมื้อแรก ต้องกินให้ได้อ่ะ กินไม่ได้ก็ไม่ได้ ต้องกิน ประเทศนี้ปลูกข้าวไม่ปลูกข้าวครับเหมือนบ้านเราเลย แต่ไม่กินนะปลูกไว้ขาย เขากินแป้งมันสำปะหลัง เขากินไม่เป็น ผมที่ได้ไปอยู่สองสัปดาห์เนี่ยเพื่อไปสอนให้เขากิน คือทรัพยากรของเหมือนบ้านเราอยู่เส้นรุ้งเดียวกัน แต่กินไม่เป็น แพทเทิร์นการกินเนี่ยเป็นของ ตะวันตก คนบ้านเราเห็นไหมแพทเทิร์นการกินเรากินได้หมดทุกอย่างยกเว้นคางคกอย่างเดียวที่เรากินไม่ได้ใช่ไหมอย่างอื่นเรากินได้หมดแล้ว เออ ผักหญ้าทั้งหมดเรากินได้หมด เพราะเขาถูกครอบงำมาสี่ร้อยปีเป็นเมืองขึ้นนะภูมิปัญญาของตัวเองในการจัดการทรัพยากรหายหมด มะละกอดิบก็ไม่กินนะฝรั่งเศสสอนว่ากินมะละกอดิบตาย ตายกินไม่ได้ มะละกอตัวผู้ ก็ไม่รู้จะทำให้เป็นตัวเมียได้ยังไง บ้านเราสบายใช่ไหมเห็นถึงหักยอดเดี๋ยวมันก็เป็นตัวเมีย ว่าทำไมเป็นอ่ะ ผมไปอยู่วันแรกเลยเอามะละกอมานั่งสับทำส้มตำ มันบอกว่าตายนะกินไม่ได้นะ เรากินให้มันดู มันก็กระเถิบเข้ามาเออชวนให้มันกินด้วย นะ เพราะความเป็นป่าเถื่อนหรืออนารยะอนารยะหรือด้อยพัฒนาเนี่ย ก็ แต่แหล่งพวกนี้มันเป็นแหล่งด้วยทรัพย์อุดมไปด้วยทรัพยากรไง พวกตะวันตกก็เลยสร้างวาทกรรมเรื่อง civilization ขึ้นมา แล้วเข้าไปครอบงำ คุณสังเกตไหมคำว่าวัฒนธรรมเนี่ย เมื่อก่อนเราแปลวัฒนธรรมว่าคือความเจริญงอกงาม วัฒนธรรมเมื่อก่อนเราแปลว่าความเจริญงอกงาม มาจากตรงนี้ครับมาจากยุคล่าอาณานิคม เพราะว่าถ้าอะไรถ้าวัฒนธรรมคือความเจริญงอกงาม ตามแบบของคนที่สร้างวาทกรรมนะ เช่นตั้งสูทใส่สูทสวมหมวกผูกเนคไทหอมเมียหนึ่งครั้งก่อนไปทำงาน ความงดงามคือตัวนั้นนะ แล้วคนอารยชนอนารยชนทั้งหลายพวกป่าเถื่อนพวกที่มีวัฒนธรรมอีกแบบหนึ่งก็จะถูกมองว่าเป็นพวกที่ ไม่มีวัฒนธรรม เพราะจึงเป็นหน้าที่ของคนที่สร้างวาทกรรมคือคนในยุโรปเนี่ยต้องเอาสิ่งเหล่านั้นมาให้กับเขา เป็นโอกาสให้เข้ามาครอบงำ การล่าเมืองขึ้นเนี่ยเกิดจากสาเหตุนี้ทั้งหมด คุณลองไปเปิดดูแม้แต่พระยาอนุมานราชธนของเราปราชญ์ผู้ใหญ่ของเราเนาะก็ยังให้ความหมายว่าวัฒนธรรมคือความเจริญงอกงาม ก็ลอกแบบมาจากตะวันตกนั่นเอง แต่ตะวันตกเขาสร้างวาทกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องมือ ในการไปล่าอาณานิคมในการไปแสวงหาประโยชน์ นะนี่หลักใหญ่มันอยู่ตรงนี้ครับ ทีนี้พอหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยทุกประเทศมันได้เอกราช คนก็เริ่มตระหนัก ถึงชาติพันธุ์ถึงเผ่าพันธุ์ถึงประเทศตัวเอง ความหมายของวัฒนธรรมก็เริ่มเปลี่ยน วันนี้คุณไปเปิดดูความหมายวัฒนธรรมมันบอกว่า way of life วัฒนธรรมคือวิถีชีวิต ประเทศผมมีวิถีชีวิตอย่างนี้นั่นคือวัฒนธรรมผม วันนี้พอเราถามว่าวัฒนธรรมคืออะไรบอกวิถีชีวิต ประกอบด้วยการกินการอยู่คือเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมเรื่องการเมืองการปกครองพวกนี้ครับเป็นวิถีของแต่ละประเทศ เป็นวิถีของแต่ละประเทศ มหาวิทยาลัยนี่ก็เหมือนกันตอนตั้งใหม่ๆเนี่ยนะ มันทำหน้าที่อย่างเดียวคือสอนหนังสือ กับวิจัยหาความรู้มาสอน พอเกิดอเมริกาขึ้นมา อเมริกาก็เป็นยักษ์ใหญ่ไปตั้งใน ดินแดนของ พวกอินเดียน พวกอินเดียแดง มหาลัยในอเมริกาก็เพิ่มภาระที่สองเข้าไปไอ้ภาระที่สามเข้าไป สอนกับวิจัยเป็นของเก่าเมื่อก่อนทำแค่นั้นนะครับ แต่พอเกิดมหาลัยในอเมริกาก็เพิ่มตัวที่สามคือบริการวิชาการ คือมหาลัยเมื่อวิจัยได้ต้องเอาความรู้นี่ไปให้ ภาคส่วนต่างๆไปปฏิบัติ จนวันนี้ท่านทราบไหมที่รัฐเท็กซัสที่เราเห็นในหนังคาวบอยแห้งๆแล้งๆนะครับ ปลูกข้าวที่เอาพันธุ์ไปจากประเทศไทยไร่หนึ่งมันได้สองตัน คนไทยปลูกได้สี่ร้อยโล สี่ร้อยห้าสิบ ที่เท็กซัสเนี่ยปลูกได้สองตันต่อหนึ่งไร่ ผมเจอพระรูปหนึ่งซึ่งผมไปอบรมกับท่านเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินเคยได้ยินไหมเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินเออผมไปอบรมมาสามวันที่บึงกาฬ เจ้าคุณสมานหลวงพ่อสมาน ไปอบรม ท่านก็เล่าให้ฟัง ท่านไปอยู่เท็กซัสตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ด ไปเผยแพร่ศาสนาไปเป็นเจ้าอาวาส บอกไปใหม่ๆก็เห็นความแห้งแล้งเหมือนเราเห็นในหนังคาวบอย วันนี้เขาเขียวเขาชุ่มชื้นเขาอุดมสมบูรณ์ และหลักการธนาคารน้ำใต้ดินท่านก็ได้มาจากนั้นนะใครไปยุโรปบ่อย พวกต้องไปเที่ยวบ้างแล้วนะหรือดูหนังนะท่านเห็นไหมข้างถนนของฝรั่งมันมีคูระบายน้ำไหม ไม่มี บ้านเราพอสร้างถนนได้สร้างคู รถก็หัวทิ่มลงไปในคู แทนที่จะไม่ตายก็ได้ตายกัน นะเหมือนต้นไม้เกาะกลางถนนนั่นแหละ ชนถึงก็ขาดสองท่อน พอเราพูดมันก็ประชดเดี๋ยวนี้กรมทางหลวงมันโค่น ผมบอกกูไม่ได้พูดให้โค่น อย่างน้อยมันก็มีกาดเร็วไว้กั้นไว้ใช่ไหมเพื่อลดคนมันผิดพลาดได้ทุกคนนะโดยเฉพาะคนขับรถนะนะ ไม่มีใครตั้งใจไปชนต้นไม้หรอกแต่มันผิดพลาดได้ถามว่าเราจะลดโอกาสความผิดพลาดให้มันเสียหายน้อยที่สุดได้อย่างไรไม่ใช่ประชดโดยการไปโค่นต้นไม้ทิ้ง เราลองดูข้างถนนเมืองฝรั่งนะครับมันไม่มีคูระบายน้ำถามว่าเขาระบายน้ำไม่ระบายแต่เขาเก็บระบายไปลงไปใต้ดินเลย บ้านฝรั่งก็ด้วยท่อระบายน้ำลงจาก ชายคานะท่อมันลงดินเลยไม่มีคูระบายน้ำลงดินทันทีแล้วมันใส่ไว้ใต้ดินนั่นแหละน้ำทุกหยดที่ตกลงมาจึงถูกเก็บไว้ใต้ดิน ไม่ได้ลงทะเลอย่างบ้านเรา น่าสนใจมากท่านก็เลยเอาความรู้นี้มาถ่ายทอด ผมก็ไปอบรมมา สามวันทั้งระบบเปิดและระบบปิด มีสองแบบ แล้วมีสามีมีเทศบาลแห่งหนึ่งที่อำเภอน้ำยืนที่อุบลท่านไปดูได้ เทศบาลแห่งนี้ทุบคูระบายน้ำทิ้งหมดไอ้คูคอนกรีตที่เทศบาลอบตชอบทำนะครับมันทุบทิ้งทั้งทั้งเทศบาลมันทุบทิ้งหมด แล้วมันก็ทำธนาคารน้ำระบบปิด ขุดดินกว้างขุดหลุมกว้างหกสิบเซนลึกหกสิบเซนยาวไปเหมือนเหมือนแนวท่อ แล้วใส่ก้อนหินลงไปแล้วกลบ ฝนตกมาเท่าไหร่ลงดินหมด ยุงไม่มีสักตัวในหมู่บ้านมันนี้ บ่อน้ำใต้ดินชาวบ้านเริ่มสูงขึ้นไปดูได้ที่น้ำยืน เป็นการจัดการแบบใหม่ ท่านก็เล่าให้ฟังว่า คนไทยนั้นปลูกข้าวเอาตามัน ฝรั่งปลูกข้าวเอาเมล็ด เนี่ยผมไปเล่าให้ชาวนาฟังสองรอบแล้วสองรอบแล้ว คนไทยเวลาคัดพันธุ์ข้าวลองไปถามชาวนาดูใครเป็นชาวนาบ้างคัดพันธุ์เมล็ดพันธุ์ข้าวเอง ต้นที่แตกกอมากเราชอบเอาเป็นทำพันธุ์ ใครพอมีความรู้เรื่องข้าวบ้าง คือข้าวเราปลูกไปดำไปปั๊บมันแตกกอเยอะนะแตกได้สามสิบหกสิบเราชอบมาก เพราะมันได้หลายรวงไงกอหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าไอ้หลายรวงรวงนิ้วก้อยนะ แต่ถ้ารวงเดียวต่อต้นมันหัวแม่โป้ง ผลผลิตมันยิ่งต่างกันนะ แต่ท่านยังไม่สอนนะบอกยังไม่สอนเรื่องนี้ เอาเรื่องธนาคารน้ำก่อนแล้วต่อไปจะสอนเรื่องทำนาพระสอนเองนะ เดี๋ยวเดี๋ยว กลุ่มการข้าว ก็ได้โวยอีก ท่านชื่อเจ้าคุณสมาน นะ เจ้าคุณสมานหรือเขาเรียกหลวงพ่อสมาน ไปอยู่อเมริกามานานมาก นะแล้วท่านก็เปิดหลักสูตรอบรมท่านทำมาห้าสิบปีแล้วเรื่องนี้ในเมืองไทยเนาะแต่ไปไม่ค่อยถึงไหนนักวิชาการก็ค้านท่านไปเรื่อยแหละ ก็ไม่เอาแต่ท่านก็ทำในส่วนที่ท่านทำได้ ทีนี้ผมก็พอดีเราสถาบันเรามีศูนย์เยอะแยะใช่ไหมสามสี่สิบแห่งในประเทศอ่ะ เดี๋ยวผมก็จะให้นักศึกษาในสมัครใครอยากจะทำเรื่องธนาเอาเป็นอาชีพได้ครับ เอาเป็นอาชีพได้เลยแปดหมื่นบ่อหนึ่งนะบ่อบ่อธนาคารเปิดขุดไปแบบสระนะครับแต่ขุดให้ลึกลงไปเลยชั้นดินเหนียวน้ำใต้ดินมันจะขึ้นมา น้ำเป็นสีมรกต สระหนึ่งหนึ่งค่าขุดเนี่ยก็ราวแปดหมื่นเจ็ดหมื่น เอาเป็นอาชีพได้เดี๋ยวใครสนใจแล้วมีแมคโครอยู่แล้วนะ มาอบรมเรื่องนี้แล้วเข้าใจไม่ดีแล้วรับทำแก้ปัญหาน้ำได้ทั้งประเทศ เดี๋ยวเราจะให้แต่ละสรชสมัครเข้ามา และจัดฝึกอบรมให้เพราะลูกศิษย์มือหนึ่งของท่านน่ะ อาจารย์โกวิทดอกไม้เนี่ยคือผอ.ศูนย์ ของเราที่อำเภอน้ำยืน อ่า ผอ.ศูนย์ของเราที่อำเภอน้ำยืน เดี๋ยวให้ท่านมาสอนเอง โกวิทดอกไม้เจ้าพ่อไปดูคลิปของโกวิทดอกไม้เต็มไปหมดเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินเออ แกจบฟิสิกส์ แล้วเวลา หาว่าจะขุดตรงไหนเนี่ยนะเขาใช้แอปพลิเคชัน ใช้ Google Earth ในการกำหนดจุด ใครสนใจ เอาเป็นอาชีพได้ด้วย บอกว่าแล้วหนูไม่มีแมคโครทำยังไงก็แมคโครเพื่อนเยอะแยะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องซื้อหรอก จ้างแมคโครคนอื่นเราเอาเป็นผู้จัดการเป็นผู้ประกอบการไม่ต้องซื้อก็ได้จ้างเพื่อนไป เพราะถ้าใครสนใจนะเดี๋ยวน่าจะเป็นเทอมหน้าแหละนะเดี๋ยวพอเรื่องศูนย์มันเข้ารูปเข้ารอยก็ผมไม่ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้ครับ ในยุคอดีตเนี่ยการครอบงำวาทกรรมมันก็มีแค่นี้ครับไม่มีอะไรมาก นะ นะแล้วหลังจากนั้นก็แต่ว่าวาทกรรมเหล่านี้มันโยงไปกับปฏิวัติอุตสาหกรรมกับทุนนิยมด้วยกับประชาธิปไตยด้วย คือประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่เกิดอยู่ๆมันโผล่ขึ้นมาเนาะ มันเกิดคู่กับการปฏิวัติอุตสาหกรรม เพราะพอปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยคนก็เริ่มมั่งคั่งร่ำรวยขึ้น ในขณะที่ตอนนั้นในประเทศอังกฤษเนี่ย มันสภาผู้แทนราษฎรมันยังไม่มีมันมีแต่สภาขุนนาง พวกพ่อค้าที่มั่งคั่งขึ้นก็ไปต่อรองอำนาจกับกษัตริย์อังกฤษ ว่าขอให้มีตัวแทนของเราเข้าไปนั่งในสภาด้วย อังกฤษก็ออกกฎหมายมาฉบับหนึ่งที่เรียกว่าแมกนาคาตา ก็เกิดเริ่มเกิดเลือกตัวแทนไปนั่งในสภา อันนั้นคือที่มาของประชาธิปไตย แล้วทำไมถึง มันไปโยง มันเกิดลัทธิทุนนิยมขึ้นมาก่อนไง แล้วมันถึงจะเกิดระบบประชาธิปไตย นะครับเกิดการเลือกตั้ง แล้วเลือกใคร ฝรั่งมันใช้คำว่าเลือก interest group เลือกกลุ่มผลประโยชน์เดียวกันกับเราเข้าไปนั่ง ถ้าเห็นในอเมริกาที่เพิ่งเลือกกันไหมพวกรีพับลิกยังไงมันก็เลือกรีพับลิก มันไม่เลือกคนอื่นหรอก กรรมกรมันก็ต้องเลือกพรรคกรรมกร บ้านเราชาวนาเลือกพรรคชาวนาไหม ไม่ เลือกเถ้าแก่โรงสี